แป๊บนึง Mal der Grillmeister.
Ach, ich habe jetzt da so viel.
Ich kann kein Foto machen.
Ich habe jetzt so viel da Speck drauf.
Wir sind ja schon fertig. Oh, Vorsicht, heiß. Das sieht sehr gut.
Was ist los? Ja. Da brauchen wir wieder die Grillzange.
Da, wo? Oh, ich gehe mal zur Seite, dann kannst du da. Drüben ist größer. นี่นะคะ ผักเยอะมากค่ะวันนี้ วันนี้มีผักดอง อันนี้ผักเส้นฝรั่งดองแช่แข็งไว้ เดี๋ยวรอให้ละลายก่อนพี่เอาไส้กรอกไปทางนู้นก็ได้ พี่แอนนาเอาไส้กรอกไปทางพี่อ่ะ มากินข้าว เยอะแล้ว เยอะแล้ว มีซาเป่านะ ร้อนอยู่ ยังให้
Ja? Mal. Ich habe Ketchup mit scharfer Soße gegessen.
จะ ชอบกินไส้กรอกอีสานค่ะ
Scharfe Soße magst du nicht, ist hier zu scharf. Ich bin auch Samsung-Fan.
Ja. Leicht zu bedienen.
Immer noch mit dem S8.
Ja, S8 war auch. Ich hatte sogar S4, S6.
Mhm.
<laughs>
Mhm.
S5, S7.
Ja.
Siehst
Heiß, oder? พิซซ่าเป่าด้วย เดี๋ยว
Ich hab's halt auch. Also ich denke immer, da geben sich die Ingenieure so viel Mühe.
ทำ เดี๋ยวส่งไง
Das ist die Hieskirche.
ทำ555สิ555ไว้มันจะ
Nee.
โอ้โห โอเค จัดเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เต็มโต๊ะ ไหน อันนี้
เขาจะเอาผักป่าทางกล้องมา
เนื้อแดดเดียวของพี่ฟ้านะคะ น่าเสียดายไม่มีหมูแดดเดียว
เนื้อทำ
Ja.
ไม่ทัน
Ja.
หมูละ อันนี้น้ำพริกกะปิ น้ำจิ้มซี ฟู้ด
Ja, und schon ist die Legende geboren.
หมูสามชั้นยังย่างอยู่
Genau. Die steht da in diesem
ทำไมพี่แอนนาไม่มากินกัน
พอละกับข้าวเยอะงี้
ร้อนไหมคะน่ะ
เยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ยกินหมด
Nein.
ต้องเอามะนาวมาบีบถึงจะกินได้นะ
อะไรคะ
หมู
บอกให้กินกับผักดองแก้ม
Wir wollten ja den Bauch wegen Knusprig oder?
Ja, knusprig, knusprig.
โอ้โห นี่
Ja.
Ja, da muss man nur drauf machen.
ข้าวโพดต้มสดๆ ทำใส่สลัดเลยค่ะ น้าแต๋วไม่ทอดไม่ นี่เจ้าของบ้านนะคะ ถ่ายเป็นวิดีโอแล้วกัน
ค่ะ
พี่แอนนา โอ้โห กุ้งตัวใหญ่มาก
มาเด้อมาเด้อ
ใช่ มากินข้าวกัน
เย้
โอ้
ใส่ก็ไม่หวาน
โห
เลย
อ้าว
ของพี่ล่ะ
อ๋อน้าแต๋วยังไม่มีแก้วหรือเปล่า
เปิดนั่นแหละเขามีแก้วพิเศษ
โอเค
เปิดเป็นพิธีกร
เดี๋ยว
ลูกจะไม่ค่อยได้เรื่องไง
ขอโทษค่ะ
แรกๆเนี่ยโอ้โหคนจะมาแสดงความดีใจไม่ได้ไม่ได้อย่าจับอย่าจับผมจะหลุดผมจะหลุด
โบนิทา
แค่จนมันไม่เหลือ
Oh, zeig mal. Oh, Boni, zeig mal. Wer hat's gemacht?
Ich.
Oh, selber. Ich dachte, er hat Visa gemacht.
Habe ich gemacht.
นี่ คนนี้วันเกิดนะเจ้าภาพแต่ไม่ค่อยได้เจอเลยอยู่แต่ข้างบน
Wow.
Schön, schönes Kleid. Noch nicht anfassen, gell? Das ist noch nicht trocken.
อะไรนะ
Doch ist trocken.
มัน
ไป
ไม่พัดแล้วไอ้
6 ขวบแล้ว Dieses Jahr in die Schule แล้วนะ Bonita. Freust du dich schon? Ja, erstmal. Jetzt bist du Vorschulkind. September bist schon endlich.
เอาลิซ่าไปไหน
ทาเล็บกันอยู่มั้งน่ะ
ไม่ให้มันสุกมากใช่ไหม
ไม่ต้อง
ให้มันพอมันก็โอเคแล้วเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะแห้งใช่ป่ะ
พอมันเหลืองทั้งสองข้างใช่ ก็ให้เหลือง เอ้ยให้สีเขาเรียกอะไร สีกุ้งทั้ง สุกแล้ว สุกแล้ว พอแล้ว
พอแล้วเป็นปะโอเค Say good.
Die nächsten kommen erst um 18 Uhr.
Du gestern mein Geburtstag.
Ja.
มาดูหน่อย อะไรเอ่ย โอ้ ภาษาไทยเรียกอะไร
ไม่แม่เขา
ราสเบอร์รี่
ให้แม่เขาซื้อให้
Hä?
ราสเบอร์รี่ Himbeer
มีน้อย
อยากพาวิซ่า
Dabei.
วิซ่าได้ไปแล้วไง
Lass uns den
เขาเห็น
Ball.
แม่ไม่เตรียมอะไรให้โบนิต้ากัน
มันจะเอา
เจ้าบ้านเหนื่อยไหมเนี่ยวันนี้
โซ่แล้วเหรอ
วิ่งหลายกิโลนะ
หน้ายังโอเคอยู่นะไม่เหมือนพี่แต๋ววัน Geburtstag เลยนะ
หน้ามันเลย
สภาพ
มันยังไม่เป็นแกรีบทำแล้วก็มา
มันยังไม่ เปรี้ยว
แล้วน้ำจิ้มก็ไม่มีอ่ะ
น้าแต๋วเขาเตือนแล้วนะแต่ว่าแม่ไม่ได้ทำ
อืม
นี่
แม่
หัว
กุ้งอะน้ำจิ้มดูดมันแม่กินอยู่คนเดียวนะ
มั่นใจ
หัวกินหัวใช่ไหม
ไม่
อืม
พี่ก็เอามานี่แต่ว่าดูดหัวนี่ไม่ต้องใช้แล้ว
อืม กินเลย
กินไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวกันสิ
กินตัวเขาไม่ว่าหรอก
ต้องให้ <laughs> อันนี้ไม่กลัวอยู่แล้ว อันนี้ไม่กลัว
เนื้อแน่นๆ
ไอ้น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเนี่ยยายเจ๊จิ้มเนี่ยเอาจิ้มเนี่ยไอ้กินยังไงเนี่ยเห็นป้าอยู่เนี่ย
ทดลองสิจะมองเหมือนกับไม่ได้นอน
อันนี้มองอันนี้นะมองกล้อง
มันจริงๆเลย
ส่วนมากนี้ไปมองมุมนู้นแล้วพอเราเข้าไปใน YouTube
แต่ก็กล้องมันอยู่นี่ไง
เป็นคลิปมันจะเหมือนกับนี้มองไปคนละทางไงก็เลย
กล้องมันอยู่นี่ก็ต้องนะ
แต่มันชินกับต้องมองตรงนี้ไง ก็เลยพอไปแล้วมันต้องมองตรง
นี่ไปมองไอ้ซิมโบลมันเนี่ย
อร่อยไหมพี่วันนี้
โอ้แซ่บ นี่หลักฐาน
วิญญาณอะไรนะสุสานกุ้ง
สุสานกุ้ง จะตายแล้วเนี่ย
อ๋อกุ้งตัวใหญ่มากพี่อนา
เกือบจะไม่ได้กินแล้วพ่อแอนนาไปซื้อพริกไม่ได้เนี่ย
มาบ้านพี่อนานี่ อ่ะกล้องมือบัง
ไอ้นะ เกือบจะไม่ได้กินแล้วเนี่ย
อะไรกุ้งนะ
น้ำจิ้มกุ้งไงพ่อแอนนาไปเอาพริกไม่ได้อะ ก็วานเนี่ย
กินกุ้งไหมก็กินไปอย่างนั้นเลยพี่กินกับฉัน
ฉันแหละ
ฉันน่ะแช่งอยู่
แต่นี่มันอันนี้มันก็อร่อยฮะ
เธอรู้ไหม ฉันแช่งคนไม่ได้กิน
Oh,
Was hast du bekommen?
Oh mein Gott.
Playmobil.
Der Zahnarzt, oder?
Man
Ist das was?
Freude so groß.
Schauen wir gleich mal die Zähne an.
Aber ich gebe dir Stuhl.
Oh, Visa, hast du was gewünscht, oder?
Wollte ich das schon immer.
Ah, schön.
Da wohl drin sein.
เดี๋ยวเอาไปใส่Mülleimerกัน
Wo ist Mülleimer?
ไหนวิซ่าขอมามีดูของเล่นของวิซ่าหน่อย หันมาหน่อยสิมองไม่เห็นเลย นาย die Puppe.
Diese?
Ah, wo ist deine Mütze?
ธรรมดามันงาม
Warte, warte,
Das Einhorn, oder?
มันบังเขา
Ah, hier auch.
บ้านเฮาค่ะมันบังเขาเขาว่าบังหอยอีหยังอันนี้
Hier.
เบิดมือเบิดเว้น
Okay.
เปิดออกอยู่จังสันถ้ามันอยากได้แสงสว่าง ดึงเขานะ มันก็คือมันเห็นใส่
Ja, da muss man ja das schon studiert haben. Ja, bitte.
Oh, da singen wir mal. พิซซ่ามานั่งกับโบ นิท่าแล้ว
Oh, der.
Mach
กัน
ist alles.
So schnell brennt die. Ja, so schnell brennt die.
Hier ist draußen ist halt so mit Wind. Ich glaube, funktioniert das mehr nicht so.
Doch, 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 geht schon.
Sauber.
Ich mag nicht. Okay.
Ja, also.
So.
นี่ โบนิท่า
ให้ยายแก้ว
6 ขวบแล้วนะคะ
So, komm, komm her, Lisa.
Da aufgeblasen.
พิซซ่าใกล้ๆโบนิท่าแล้ว
Selber.
เอาอย่าง
ค่ะ
เอาป้าฟ้าปล่อยฟ้ามาร้องเพลงหน่อย
เอาค่ะ เอาอีกแล้วมาป้าฟ้าแล้ว
Hier, hier.
Ja.
โบนิท่านกไอเนี่ย Hier, hier, komm her, komm näher.
ลุกขึ้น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 
มาแล้วแล้ว
ลุกขึ้นเร็วๆลุกขึ้น Happy birthday มันไม่รอเลย
Schnell. Birthday to you.
เป่าแล้วเหรอ Happy birthday to
Happy birthday to
you.
Happy birthday.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday to you.
Wünsch dir was Schönes, Schatzi.
อ่าปา แล้ว
Ja. Ja. Oh.
Aber nicht am Abend, hä?
Kannst du voraus?
Nein.
ไม่เป็นไร
Macht man nicht.
Nochmal Teller.
แกตัดเองดิ
นี่วันเกิดโบนิท่านะคะครบ6
มาให้แกตัดแกตั้งแต่นะ
So.
ขวบวันนี้ค่ะ
คู่กันคู่กันคู่กัน
วันนี้วันที่ 27 มิถุนาตรงกับวันเกิด ครบ6 ขวบพอดี
Schön. Danke.
แกตาเธอเดี๋ยวฉันทำเค้กสวยๆแกเสีย
เอาย่างอีกเหรอวะ
ได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้กิน
บ้านรู้เขา ย่างอีกเหรอ เอามา เอาไหนกันโมนิต้าเอาไหนก่อน
วิซ่าเอา Käsekuchen นะ
มาช่วยก็ เรา ช่วยไปตัด
Oder bisschen probiert von Schwarz นี่ อันนี้ฝีมือยายแต๋วนะคะ ขึ้นชื่อ
ฝีมือยายแต๋วทุกงาน
ใช่ ทุกงานต้องมี Schwarzwälder Kirsch
ตลอด จะเกษียณละ
Black Forest Cake นะคะ
ไม่สวยนะแต่กินได้
ใช่ ไม่สวยแต่อร่อยมาก
กินได้กินได้ โอเคเดี๋ยวตัดหมด
อันนู้นชีสเค้กนะคะ
นี่ละ
Käsekuchen ใช่ไหมเขาเรียก
อันนี้ดอยชะคุกัน
เสร็จแล้วก็นี่เสร็จแล้วนี่สาธิตเย็บ
Käsekuchen แล้วมันก็ชีสเค้ก
แอดเสร็จแล้วก็สาธิต
ฮะ นั่นจะschmeckt die beste
Die best ja.
Will noch mal.
Ja, ja, kannst du machen. Kannst du.
ทำอะไรเนี่ย มันมีการว่า เขาเรียกอะไรนะมิมิ
คืออันนู้นชิ้นหนึ่ง
จะกินอันไหนก่อน มีอย่างนี้ด้วย
วิซ่าจำได้ไหมกินแล้ววิซ่าก็หลับปุ๋ยเลย
วิซ่าก็เอาไม่เอาชิ้นเล็กๆให้วิซ่าชิ้นหนึ่ง
วิซ่าก็หลับปุ๋ยเลยจำได้ป่ะ
อันนี้เหรอเล็กๆเหรอ
ก็เอาเป็น
Ich habe ihn gehört.
อ่ะบนิตา
อืม
บนิตา
โอเค
บนิตากาบ
อ่ะ
ยายแต๋วใส่รุม มาให้เลยเอ็กซ์ตร้ารุมเลย
Die andere liegt unten auf der Wiese.
อืมอร่อยไหม วิ ซ่า
Nee, das ist für mich gleich. Ich krieg ja gleich Fleisch.
อัพโซ
อืม
Danke.
อีกอันชีสเค้กอีกอัน Black Forest Cake นะคะ อร่อยไหมคะวิซ่า
เขาไม่เอาหรอกผู้ชายคนนั้นอ่ะ
นี่เขา
อืม
กลืนก่อน
Soll ich die Bank ein Stück ranrücken, dass du rankommst?
ว้ากันกลืนแล้วค่อยกิน
Das krümelt dir doch runter.
พวกผู้หญิง กลืนเล่น
Mal schiebst du vor und da kannst du auch nicht sitzen.
อืม
Und das,
เมายังวิซ่าเมายัง
Meine Füße können schon auf dem Boden.
อื ม
du wirst jeden Tag ein Stück länger, ja?
เนี่ย
Ein Stück größer.
Und wie das Füße nicht.
มาถ่ายรูปกับเด็กๆหน่อยแล้ว
เนี่ยเด็กอ่ะ
อ๋อนี่สามสามสามอ้าวเดี๋ยวนะแต๋วหนึ่งสองสาม
รู้จังเด็ก
โอเค
วันนี้มันเกิดเด็กไง
เพื่อนนายยังไม่ได้ลูกเลย
อันนี้ พี่อนนา
เพื่อนนายมา
อ่ะอันนี้นี่นี่เนี่ยมาเดี๋ยวก่อน
ไอ้มินเม็ดดีกว่านะ
เอาเรียงสี่หนึ่งสอง
อ้าวแน่นอนเด็ก
สาม
Magst du das Steak mehr durch oder nicht so?
หนึ่งอ่าฮะโอ้ สีสันสวยงาม
Also Blut, das soll ich nicht mehr.
เขาบอกอยู่ว่าเมียเขาเปลี่ยนแต่ไม่รู้เขาไม่รู้
ของหนูมีตลอดชีวิตและ password อันนี้ แต่ว่าอันเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่แล้ว มันบ่หลับบ่นอนหนูก็คลิกๆๆเขาเปลี่ยนสไมมันออก fertig
อ้าว บ้านใครวะเนี่ย
โอ อ่ะเอา
บ้านหนูสิ
อ่ะพี่
ไม่มันก็นอนมันนอน
ชิมให้ดูหน่อยสิคะอร่อยไหมคะอันนี้ช้อน
เป็นเรื่องแล้วแก
<laughs> กำลังจะเรียก
เดี๋ยวคนทำ
อื
เรื่องฟ้าแล้วที่ไปเมือง
อื ม
ม
ไทยไม่ได้ไปอันนี้มัน
อืมอร่อยไหมคะ
อื
เราจะต้องไปเปลี่ยนเมืองไทยแกซื้อ
ม อร่อยแลกเลยแลกเลยแลกก่อน
ไทย
ตะโก้
อืม
นาแตวอร่อยอยู่แล้ว
มันแตกเนี่ย
Dankeschön, sehr lecker.
มันเริ่มมา
เครื่องใหม่เพื่อน
มีคนไทยเขารับเปลี่ยน
เพื่อนเครื่องใหม่
<laughs> คนละ คนละข้างเลยนะเนี่ย ป้าฟ้าต้องเป็นคน หนูทดลอง
Das ist es doch viel geworden.
อ้าวโมนิต้าทำไม
Das Basketball, Basketball. Ah! Hey, warte. Hinter dir sind noch welche. Guck mal, die großen. Da sind noch welche. Wow. Aber das ist
Die wäre aber noch größer geworden, wenn sie
So lang.
nicht nur drauf hätte.
Dann kommt noch Ralf wieder. Weißt du schon was, oder?
Ach, das sind diese Kirschen. Das sind diese Thai-Kirschen, oder?
Wenn du mal wieder fragst.
Die sind tief, aber die sehen nicht.
เพราะว่าน้องชายมันอยากกินตั้งนานแล้วบางทีมันทะเลาะกันกับเมียเมียห้ามมาถึงบ้าน
วันนี้แม่ครัวหลายคนเหลือเกิน
ก็
เดี๋ยวเราเป็นคนดูได้ไหมเราจะได้เข้า
กองเชียร์ใช่ไหมกองเชียร์อยู่รอบหลัง
กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์ทำดีๆนะ ทำดีๆนะ
แม้จะแบ่งไปกินแค่แอนนาบอกแบ่งไปเยอะ
อะไร
ให้มาเนี่ย
พริกแกงของเรามีหรือเปล่า
แบ่งไปเลยค่ะมันจะ
ให้มาเยอะมันกินไม่หมด
เอาเป็นเรื่อง
เอาแบ่งเลยแบ่งเลย
แบ่งเลยค่ะเพราะน้องนงเข้ามาให้
อันนี้อะไรคะวันนี้ทำแกงพะแนง
พะแนงค่ะ
พะแนงหมู
พะแนงของ
แล้วย่างต่ออีกรอบ
อ๋อจะกินอยู่บ้าง
กินก่อนกลับ
บ้านไม่ต้องกินละล่ำไรไปบ่อยทอมติดเตาย่าง
กลับบ้านนอนอย่างเดียว
อันนะ
อันนี้ผักใช่ไหม
เอากุ้งออกมากิน
ผักก่อนจะได้
เอากุ้งออกมากิน
ใช่
เมื่อกี้
ใครเอากุ้งใส่ถุง
ใครเอากุ้งใส่ถุงออกมา
เอากลับคืนมา
หนึ่งพะแนง
พะแนงหมู อันนี้ทำกับข้าวให้ฝรั่งกินนะคะ
คนไทยกินอาหารฝรั่งฝรั่งกินอาหารคนไทย
พะแนงหมู เดี๋ยวมีผักอะไรไหมคะเนี่ย
พะแนง
จะใส่ถั่วไหม
ใส่เพราะมันไม่มีจะใส่
เพราะไม่มีผักอย่างอื่น
ใส่เข้าไปเสร็จแล้วอะไรก็ใส่
ไม่มีผักอย่างอื่นใส่อันนี้แทนแล้วกันถั่วอร่อยเหมือนกัน
ฝรั่งจบฟ้านี่นะผักกินผัก
พะแนงเยอรมันจะไปแคร์อะไรจะไป worry อะไรแล้ว
ฝรั่งกินได้ คนไทยก็กินได้ บ้านเรายังไม่กลับนะคะนี่รอบเย็นแล้วกี่โมงแล้วเนี่ย3 ทุ่มเป๊ะกินอีกรอบไปแล้วนะคะเนี่ย อันนี้เปลี่ยนคนย่าง ตอนเที่ยงหนุ่ม อันนี้เป็นสาวสวยตอนเที่ยงแฟนพี่ฟ้าเป็นคนย่างค่ะ อันนี้พี่ฟ้าเป็นคนย่างเอง เห็นข้างหลังสวยละ
หันหน้ามาเดี๋ยวตกใจ
นี่ของเราใช่ไหม
Ich habe mir gerade vorgestellt, was du gemacht hast.
Möchte jemand noch was von Grill?
กินก่อนกลับนะคะเนี่ย นี่3 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ อยู่กัน
Rotwurst.
ตั้งแต่เที่ยง บรรยากาศดีค่ะ
พื้นไปเลยทั้งนั้น
เอาลงไปเลย
Schweinehals.
อืม
Die Ding ist aus.
เดี๋ยวเข้าอาหาร
Tolle Gäste und geduldige Schwager, der da sitzt und nichts sagen.
นี่เอาไป
น้ำ Holundersirup, aber nur het eng.
Holundersirup เหรอ
Die Grillmeisterin Farm.
Ja.
โอ้พี่ทำ Holundersirup เอง
ค่ะ
นี่ปีนี้ไม่ทานเก็บมัน
นะเอา
ครบรอบไปเมื่อวันที่เท่าไหร่คะพี่
เดือน 5
อ๋อเดือนที่แล้ว
18 Mai
18เนาะ
วันที่18 Mai
ครบรอบ9 ปี
เดี๋ยวให้ได้10 ปีเดี๋ยวจะ feiern ใหญ่ยะ เพราะว่างานแต่งกลัวว่ามันจะไม่อยู่กันก็เลยไม่กล้าเชิญหลายคนอายเขาถ้ามันอยู่กันได้10 ปีแล้วก็สามารถจะ feiern ได้แล้วใช่ไหม
ปีหน้า
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนละ
ปีหน้า25 ปี
ใช่ก็มา feiern ด้วยกัน
ก็ไม่เคยจำ
Wir haben gleiche Bekanntenkreis in Familie.
กล้องบังกล้อง
Also das ist schon mal sehr, sehr gut.
ด้วยรัก
Eine klappt und zwei Vogel. Ne? Also das wäre gigantisch, oder ne?
ขนเพราะว่าสมบัติเยอะ ไม่รู้จะขนยังไง
หนูว่าจำได้เพราะว่าพี่แต๋ว
นี่3 ทุ่มครึ่งจะ4 ทุ่มแล้วค่ะยังสว่างอยู่เลย
พี่เล็กอะไร
คลิปนี้ก็พอเท่านี้นะคะจบเท่านี้แล้วค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
หนูเป็นคนชอบจำนะ
เป็นอะไรเนาะแสบตา
เอายาหยอดตาไหม
ตอนนี้ก็แสบยังไม่หยอด
ไอยาหยอดตาไอ้นั่นนะยังดีนะ
โอ้ยนี่แอดสั่งให้
ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดี
นั่นแหละไอหยอดไอเนี่ย
อะไร